สวัสดีครับเช้านี้วันที่ 5 ธันวาคมนะครับพอดีมาอยู่ที่ วัดบ้านเด่นสะหลีศรีเมืองซึ่งอยู่ตำบลอำเภอแม่แตงนะครับ ก็มานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับเป็นครั้งที่2ละนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพทั่วๆไปนะครับก็เป็นสิ่งก่อสร้างหรือว่า สิ่ง ประติมากรรม รวมทั้งสิ่งก่อสร้างนะครับ ไว้ สวยงามมากเลยนะครับก็ ไม่รู้จะบรรยายยังไงแต่ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือภาพ มันฟ้องนะครับ ก็ดีกว่าคำที่จะบรรยายนะครับ นี่ครับ ก็เต็มไปด้วยทั้งวิหารแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ประดิษฐานไว้ที่บน วิหารนะครับ ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับนี่รวมทั้งพวกเราด้วยนะครับ มาจากพิษณุโลกนะครับ อันนี้สวยมากเลยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็สวยนะครับ แต่สวยก็ทำให้จิตใจร่มเย็นแล้วก็น่าศรัทธาด้วยครับ พอดีเดินถ่ายจะ วิดีโอจะไม่นิ่งนะครับ จะเดินเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเดินแยกมาจากกลุ่มนะครับ เพื่อนๆก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ อันนี้ก็อยากจะได้บริบทหรือว่า อยากให้ได้เห็นให้ครบนะครับแล้วก็เป็นภาพที่เคลื่อนไหวนะครับ ก็จะไม่นิ่งนะครับ เดินด้วยนะครับเราไม่ใช่มืออาชีพนะครับ แต่โอเคนะครับสวยมากเลยนะครับสวยจริงๆนะครับ ถ้า เพื่อนๆนะครับอยากมาเที่ยวนะครับก็แนะนำนะครับ ที่วัดบ้านเด่นสะหลีศรีเมืองนะครับซึ่งอยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับก็ สำหรับผมมา ครั้งที่2ละอันนี้นะครับ วัดมองหน่อยสิถ่ายวิดีโอนะ โอเคครับนี่เพื่อนเรียนกันมาตั้งแต่ม.4 ม.5 นะครับ นี่จะถ่ายเป็นที่ระลึกเข้าไว้นะครับถ่ายเป็นวิดีโอนะครับเป็นภาพเคลื่อนไหว ก็โอเคนะครับเดี๋ยววิดีโอจะยาวเกินนะครับ